แต่ว่าอีเนยตอนนี้น่ะเจ็ดปีคือจะแปดปีไปใช่คือจะแปดปีไว้แท้ นานๆพุ่นละ
สบายดียามเช้าพี่น้องเบิดสุขุสุคน น้องเนยก็ตื่นแล้วป้าลุง ตื่นแล้วน้องราชาฝันดีบ่ เออ <laughs> หมาเห่าพี่น้องเอ้ยบาดนี้ หมาเห่าเอ้ยได้ยินเสียงซุเพิ่นเอ้าซุเพิ่นสิไห้บ่น้อนอนดักฟัง
ตะกี้มักดิโดฮอน
หึ
ฮอนมักดิโดฮอน
อืม
ฮอนอู้ ปากมันนี่อู้
ยามเช้าของของวันหยังมื้อนี้น้องเนยวันหยังมื้อนี้ วันศุกร์แล้วพี่น้องเอ้ยป๊าดแต่ไวดิ
เขาเรียกว่าจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์
บุญบาทอหลีได้มื้อนี้
อยากไปนะ
เริ่มตั้งแต่วันที่ห้าหกเจ็ดสามมื้อพี่น้อง
วันนี้ฮะที่นอนเทิง ไปบุญ โอ้ยได้ไปเยอะ
บ่ได้ไปเบิดอีกละ
ฮะ
มื้ออื่นพุ่นพ่อดาวเขาเมือ เขาเมือส่งบัตร บัตรงานบุญพี่น้องเอ้ยซองงานบุญ บ้านศรีสว่างพรุ่งนี้ น้ำหน่อยก็นอน
ป่วยเองได้เลยได้
หำหำหน่อยพี่น้องเอ้ย
โอ้โหแป๊บแบบ
นอนรับ ปุ๋ยเลยอยู่อู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยยังมาตามเขียวฮะ
บ่ได้กวยตลอดดอกพี่น้องเอ้ยหาก็กวยเมื่อกี้แหละเพิ่น
เห็นตัวเก่าที่
ให้ มันสิหยุดพอมันกวยฮอดสิบห้านาทีแล้วมันสิหยุดเองมันพี่น้องเอ้ย ตอนกลางคืนก็บ่ได้กวยเลย ไสน้ออยู่ทางใดน้อโอ้ย
พี่ ใครบอกว่าเนาะ
ขายเด้อ
เปิดตรงนั้น เปิดก็ได้ เปิดได้จับปะลูก
อืม นอนอู่คืนแรกพี่น้องเอ้ย
อ๋อ อ้าว
ไส
อุ้ย ดาว
มีดาวด้วยใช่เลย
นอนข้างๆฟู
โอ้ยหานอน กินไว้ยุงสิกินเนาะ
ไม่นุ่งกินแล้วแบบนุ่งนี่จะกินแม่แล้วแบบนี้
อืม
แบบกล้วยแบบนี้มันกล้วยเองเลยเนาะ
เออมันกวยเองมัน
เนี่ยมีน้ำเปิดอะไร น้ำเปิดไปน้ำเปิดมันก็กล้วยเอง
แม่น
มันคิดว่าเพลง อ่ะมันคือว่ามีเพลงสมัย
บ่เปิดน้องรับ
อันน้องมารับเด้
เปิดได้
อ่ะเปิดลองได้เพลง
เปิดนั่นแหละ
ตัวนี้
อืม บ่ผู้สู้ เดี๋ยวน้องตื่นให้น้องนอนซะ
กล้วยเอง กล้วยเอง
หลับปุยๆเลย
กล้วยเองอะแมวต้องลอยแคนเลย เนาะ กล้วยเอง
แม่น ใช้ไฟฟ้ากวยพี่น้อง
อืมนอนก็แบบ อู่ไฟฟ้า
แม่น
มีได้เสียบอ่ะ
อู่ไฟฟ้า
อุ้ยยังไงเนี่ย ป่า
ดาวเดือน
ดาวเดือน ดาวเดือนอันนี้ดิดาว
ดาว
ดาว อุ้ยตามท้อง เจ็บแขว
คืนนี้ทุกคนนอนอยู่เถียงเถียงนาพี่น้องเอ้ยอากาศมันร้อน
ทำไก่คอแล้วจ้า
อื้อ แม่นบ่นะ
แล้วก็ถีบนี่ขึ้น
เออ
เพื่อนบไดีถีบแล้วด่ะถีบแต่ถีบแขนฮะถีบแบบนี้ บดี ได้ดี ได้ดีดี
ถ้า ไก่
เองไก่คอแล้วจ้า
มึงไก่
คอคนใส่ลูกไก่ตัวอีกเลย ตอนนั้นกินไก่ว่ะ
<laughs> นอนบ่ได้นิ่งเฮ้ยเนาะต่างคนต่างนอนบ่นิ่ง
ค่อยน่ะ
เน้นน้อยหลับปุยๆเลย
ตอนตอนจะรับนะพอถีบจะต้องไปเลย
ปั๊มนมก่อนแล้วก็ บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย สร้างเพิ่นก็น่าสิเป็นมื้ออื่นพี่น้องที่สิมาตีฝ้าเพดานให้ เก้าสิบนาที
ดิหนึ่ง สองสาม
เป็ดไก่ก็แซวแซวอ่ยู่
สี ห้า หกเจ็ด
เกิดเป็นยังนะจ๊ะ
แล้วนี่จะกดกินด้วย สิบเอ็ด สิบเอ็ด โอ้ย
โดโดโด
เงินนี่ สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
ปะดาวเพิ่นก็ไปซื้อน้ำแต่เช้าพี่น้อง ซื้อน้ำให้ลูกแล้วก็
มาแล้ว
ซื้ออันน่ะ
เอ้ย พ่อมาละ
ซื้อน้ำยาล้างขวดนมให้ ลูก ค้างขวดเขาไว้แล้วก็ไปพี่น้องเอ้ย เช้า ทานก็ ซื้อน้ำพอใหญ่อ้อย ได้ได้จักแพ็ค
ไม่นายมึงมานำได้หนึ่ง
โอ้น้องเนยแล่นไปลัดนายเพิ่น ได้สองแพ็คพี่น้องเอ้ย
นี่น่าดู
แพ็คเท่าไรเดี๋ยวนี้
สามสิบแปด
แพ็คหนึ่งสามสิบแปด น้ำยาล้างขวดนมนี่สินะ โอ้โหโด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  น้องเนยกับยายพี่น้อง ได้ตัวนี้มาบ่
อืม
เท่าไรนี่ ซื้อหันใด
ทำยังไง
อืมอืม ตัวเขาใส่นั่นน่ะ
อ้าว
หายังบัดนี้ มาหายัง
หาหยัง
น้ำโคดาไป
อยู่เทิงเฮือน เทิงเถียง
บ่ได้ไปตีจักจั่นจ้า
เป็นยังไง
ไปปล่อยงัวบ่ เด็กๆเขาอยากไปติดจักจั่น อ้าว น้อยๆตื่นแล้ว แน่ แน่ อ้าวตื่นมาสิไอ
เดี๋ยววันละสุด
อืม ว่าจิ
เป็นอะไรฮะ เป็นอะไรฮะ อ่อนอ่อน
คอแห้งคอแห้งคอแห้ง
เขาแหงบ่
อืมผู้ใหญ่ยังตื่นมาคอแห้งปากแห้งเบิดเลย
อืมแม่นเลย
อื้อตื่นมาจนป๊าดปากแห้งเบิดเลย
อันนี้นะ
สบายดีเป้อพี่น้อง
สวัสดีป่าลุง สวัสดีป่าลุง
โอ้โหนี่ทรงผมอะไรเนี่ย
ดูพงมันดีเลย
ไปพากันไปหาล้างหน้าหวีผมดีๆงามๆไป
พอได้สิป้าเข้าไปอยู่บ่
ไปไส
ไปที่จักรจันทร์
จักจั่นนี่ล่ะ คือสวยแหละ
เขาจะไป
โอ้เจ็บแขว
มาเบิ่งอะนะไปว่ะเออ
ตีเลยเออ
เฮ้อ
บอกเจ็บโอ้บอกว่า
เฮ้อ เฮ้ยน่า
น่ะ
หน้าน่ะคืออึงแก้มก็คืออึง
อืม อึ่งย่าง
เอ้ย อึ่งทำไมมันใหญ่จังเลย
<laughs>
ทำไมอึ่งมันใหญ่จังเลย ทำไมอึ่งใหญ่จังเลย อึ่งใหญ่ใหญ่ใหญ่ นี่
น่ะ
เนี่ย
อืม
เนี่ย
ไปดอกน้อยเอ้ยให้พอดาว เคลียร์เทพื้นให้มันเลย ไม่ได้ไปวันนี้ มันจะไปมันจะไป เออเดี๋ยวอดีตออกมาแต่มันวันเสาร์
อืม
เออบอกออกมาดอก
คันเอยลิสิออกมา
งานบุญ
งานบุญบ่ออกดอก
เขาแห่จากตอนมือได้จากมืออื่นบ่คือมือ
มื้อ มื้ออื่นติแห่พระเวท
อืมถูก
อืม
อะจริงจริงจริง แฮะ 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 แฮะแฮะ
ได้ได้แล้วนมครับนี่ ได้กินแล้ว นี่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 
น่ะ ดีใจบ่
นี่เอานะเอานะนี่ เอาบ่ เอาบ่เฮ้ย ปากแห้งอยู่นะเบิ่งเลย
นะ โอเค
ดิดดิดดิด
เจ็บสายตา
จะมากินนมแต่เช้าจังเลย
ตื่นมาก็กินแล้วแหละหิวเฮ้ยคอแห้ง
ว่าที่กินแต่ตีตีตีสอง ตะคุณนะบ่
ตีสองหรือตีสาม
ตีสอง
ตีสองเหรอ ตีสามเด้ ข้อยเอานมมาแล้วข้อยมากดเบิ่งโทรศัพท์เธอหลับต่ออีก
อืม
เอาเอาเพิ่นนอนแล้วก็กดเบิ่งโทรศัพท์มันตีสาม
กิน มัมมัม มัมมัม
มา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 
มามัน
อืมไปเบิ่งไปแห่พาเหรดบ่มื้อ อืมไปแห่พาเหรดอยู่บ่ อืมไปบ่
ไป ก็จะไป ก็จะไปหากับไป
อืมไปไปวานนั่นน่ะเนาะ
อุ้ย อุ้ยยังไง
ไปวานเหรียญ
ข้าวนี่สิเก็บ
ช่วงบุญพาเหรด จ้าคนสิหลาย บุญพาเหรดบ้านน้องอิฐ
เอ้ามันเกิดกันวะ
แต่ว่าอากาศที่เนาะ ช่วงเที่ยง
ร้อน ร้อนแรง
เขาเจ้าอั่นเขาเจ้าแห่ช่วงใดคะ
บ่ายบ่ายสอง
อืม
ช่วงอากาศร้อนร้อนที่สุดเลย
มื้อมื้อนี้แหละร้อนกว่าทุกๆมื้อ
อืม
มื้อนี้มันแจ้งว่าสี่สิบเอ็ดองศา
แสดงว่าโลกเรานี่สิถูกกัน ตะเว็นเผาแล้วแหละพี่น้อง มีเงินมีหยังก็เอามาใช้ให้เบิดซะ
กำกับปั่นสิไปโชคไผลูกสิไปโชคไผโชคเอ้ยเนยบ่
ครับนี่เหรอ
อืม โชคเอ้ยเนยบ่ อยู่ไต้หวันหาเนาะเบิ่งข่าวอยู่ว่าพี่น้อง ตึกถล่ม
แผ่นดินไหวตึกถล่มเบิด
แผ่นดินไหว
บ้านเราก็มีความเสี่ยงคือกันแต่ว่าเรานี่เราอยู่เขตตึกบ่มี
อืม
มีแต่ตึกแห อยู่เขตเรา
บ่มีตึกมีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนา
อืม
ทางพู้นติเนาะ ตึกแถว เห็นในข่าวเมื่อวานนี้
ต้นขอขอลูกออกมานะ
อืมจั่งค่อยลุกออกมานะ
บ่ตึกถล่ม
เอาเป็นคือ
แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหว แผ่นดินสั่น ดึดๆๆเลย
เอาเป็นยังมันคือสัตว์
อืม
โอ้ยมันสิโลดถล่มมาเดะมันสิถล่มเป็นน้ำเบิดล่ะ
อ่ะมันมันมันแตก
อืม แผ่นดินไหวมันแตก แกนโลกตำกันอยู่พื้นพู้นมันจั่งแผ่นดินไหว
อืม
มันเคลื่อนตำกันแล้ว ถ้ามันเคลื่อนตำกันอยู่ก้นมหาสมุทรก็คลื่นสึนามิใหญ่เลย
ท่วมเบิดเลยบ่
ท่วมเบิดทีป
แผ่นดินลาวเราแฮ่งน้อยหนึ่งนี่เนาะ
แม่นนี่
อืม
โอ้ยปากมันด้วย
แผ่นดินลาวแฮ่งกิ่วกิ่วหนึ่งบ่ได้ก็พอปานใด
นี่ มันฉันต้องเห็น
ก็บ่ได้ก็บ่ได้บอกให้ไปล้างหน้าแปรงฟัน
โอ้ เจ็บ โอ้ยชุนเถอะ
ก็ข้อยบ่ยอมไปนั่นแหละ
อืม
ข้อยเว้าเทื่อเดียวข้อยบ่รู้จัก
ประเด็นนั่นเลย
นั่นแหละพี่น้อง
เดี๋ยวซื้อ
พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายหลาย
เดี๋ยวซื้อรถพุ่มพวง
บริสุทธิ์
มากันใหม่พี่น้องเอ้ย
ที่เข้ามารับชม มื้ออื่นสิพาไปแต่เช้าเลยนะติจักจั่นน่ะ
อืมบ่อยากไป
อืม ไปแต่ตีห้าพู้น ยังโคมติดพู้น
ว่า
มื้ออื่นจึงไปเดี๋ยวเราสิพาไปดอกมื้อนี้พอดาวสิเฮ็ดตารางแทน
อืม เวลาสิถมพื้นให้มันแล้ว สิถมให้มันเบิดตารางซะให้มันอันนั้น
ไปไปหาล้างหน้าล้างตาไปบัดนี้ไปไป